เคยไหมครับ ทำบุญไปแล้ว แต่มีความรู้สึกว่าชีวิตลำบากกว่าเดิม ทำบุญในที่นี้คือการให้ทานนะครับ ถ้าเป็นเช่นนั้นแล้วก็มาถูกทางแล้วครับ มันคือการก้าวผ่านบททดสอบสำคัญของชีวิต มีใครเคยมีประสบการณ์แบบนี้มั้งครับ เวลาเราทำบุญไปในบางครั้งบางบุญ แต่เรามีความรู้สึกว่า ทำไมทำบุญแบบนี้แล้วชีวิตมันลำบากจัง สงสัยทำบุญไม่ขึ้น ไม่ถูกโฉลกมั้ง โทษฟ้าโทษดินเต็มไปหมด จริงๆ แล้วเคล็ดลับสายมูอยากจะบอกว่า ธรรมชาติของบุญโดยทั่วไปนะครับ เวลาเราทำสิ่งดีๆ ให้ไป เราก็จะได้รับสิ่งดีๆ กลับมา เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมครับ ไม่จำเป็นจะต้องอธิษฐานเลยด้วยซ้ำ ไม่จำเป็นจะต้องไปขอพรอะไรต่างๆ นานา เพราะมันเป็นกฎธรรมชาติอยู่แล้ว ไม่ว่าเราจะรู้อานิสงส์หรือไม่รู้อานิสงส์ สิ่งดีหรือสิ่งไม่ดีเหล่านั้น เราทำอะไรไปเราก็จะได้รับกลับมาเสมอ แต่สำหรับคนที่ทำบุญไปแล้ว แล้วรู้สึกว่าชีวิตแย่ลงกว่าเดิม คือการผ่านบททดสอบที่สำคัญ คือการหลุดพ้นไปจากกระแสของบุญและบาป แก่นของศาสนามันมีหลายระดับ ในระดับที่ลึกทุกอย่างไม่ใช่แก่นสารสำคัญเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นความดีความไม่ดี เกียรติยศชื่อเสียง ติฉินนินทา ได้ลาภเสื่อมลาภ ได้ยศเสื่อมยศ ความสุขความทุกข์ ศาสนาสอนให้อยู่เหนือสิ่งเหล่านี้ทั้งหลายทั้งปวง เพราะฉะนั้นไม่ต้องแปลกใจสำหรับคนที่ทำบุญไปถึงจุดหนึ่งแล้วรู้สึกว่ายิ่งทำชีวิตยิ่งแย่ หมายถึงทำบุญอย่างเดียวนะครับ ไม่ได้หมายถึงการมูเตลูต่างๆ ลำดับต่อไปคือจะต้องเรียนรู้ตามสภาวะของหลักความเป็นจริง ว่าสิ่งไหนคงอยู่ถาวรตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดี และทุกครั้งเวลาจิตใจของเราจะผ่านจุดเลี้ยวสำคัญ กรรมมักจะมาเล่นงานเราเสมอ เป็นธรรมดาครับ ให้ทุกคนทำความเข้าใจกฎแห่งกรรม เราเกิดมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ ที่มาเป็นเราในทุกวันนี้ มีความเจริญรุ่งเรืองในระดับหนึ่ง มีชีวิตที่อยู่ได้ โชคดี ที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ ในระดับหนึ่งแล้ว แต่ก่อนหน้านั้นเราทำอะไรมาบ้างก็ไม่รู้ เราก็แค่ทำความเข้าใจกฎแห่งกรรมต่างๆ ขอให้เรายึดมั่นในบุญที่เราทำเถอะครับ ไม่ว่าจะเป็นทาน การให้ทานต่างๆ บุญในเรื่องของการรักษาศีล เรื่องของการพัฒนาตนเอง การฟังธรรม การทำหน้าที่ของตัวเอง ต่างๆ เหล่านี้ในทุกๆ แบบของบุญ ขอให้ยึดมั่นในบุญเหล่านั้น แล้วทุกอย่างจะผ่านไปได้ด้วยดี บางทีอาจจะไม่ใช่เจ้ากรรมนายเวรก็ได้นะครับ อาจจะเป็นเทวดามาลองใจ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกคนอดทน เพื่อจะก้าวข้ามผ่านพ้นไปสู่วันที่ดีกว่าเดิม กดแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นธรรมทานต่อไปด้วยนะครับ สาธุ